เจ้าของบ้านที่อยากขายบ้านได้เร็วๆนะ ระหว่างขายเองกับฝากเอเจนต์ขายทำแบบไหนดีกว่ากัน สวัสดีนะคะครูแองจี้นะคะ Landmark Bk Property ค่ะ วันนี้นะคะจะมาอธิบายคร่าวๆนะ ว่าระหว่างที่เราขายบ้านเองนะคะ แล้วก็ฝากเอเจนต์นะคะ จะทำแบบไหนดีนะคะสำหรับครูแองจี้นะครูแองจี้คิดว่า เจ้าของบ้านเนี่ยบางคนเนี่ยเขาคิดว่าเขาเอ่อตอนนี้มีเพจหรือว่ามีมีกลุ่มเพจมีเว็บไซต์ต่างๆมากมายที่ทำในเรื่องของการขายบ้านนะคะ แต่ว่าคุณรู้ไหมว่าคุณเนี่ยจะเจออุปสรรคก็คือว่าเจอลูกค้าทั้งตัวจริงและตัวไม่จริง ปัญหาหลักส่วนใหญ่ที่บางครั้งเนี่ยเจ้าของบ้านอยู่ไกลนะคะ ทรัพย์สินเนี่ยอย่างเช่นอยู่ปทุม แต่คุณทำงานอยู่ที่สาทรสีลมอย่างเงี้ยนะคะ เวลาที่คุณขับรถมาก็จะไม่สะดวก พอไม่สะดวกเนี่ยเวลาลูกค้าโทรมาเนี่ยเท่ากับว่าคุณคุณไม่รู้เลยว่าใครเป็นลูกค้าตัวจริงตัวปลอมนะคะ คุณไม่มีความสามารถในการคัดกรองลูกค้านะคะ เกิดการหัวเสียด้วยที่มีคนเนี่ยบางคนเนี่ยสนใจ บ้านเรามากๆเลยแล้วว่าโทรเข้าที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 อย่างเงี้ยนะคะ คนที่เป็นเจ้าของบ้านเองอะมักจะอารมณ์เสียแล้วก็อาจจะ เรียกว่าเสียสิทธิ์หรือว่าเสียลูกค้าดีๆไปค่ะครูแองจี้มีความคิดเห็นว่าควรที่จะฝากขายบ้านกับบริษัทเอเจนต์ที่มีความรู้ความสามารถเนี่ยดีกว่า เนื่องจากว่าเขารู้ คือเขารู้ช่องทางทางการตลาดที่ดีมากกว่าว่าเขาจะต้องเอาบ้านหลังนี้หรือทรัพย์สินนี้เนี่ย คือกลุ่มลูกค้าของเขาเป็นใครนะคะ แล้วก็สถานที่ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีข้อมูลทั้งหมดเลยนะสำหรับนะครูขอเน้นว่าสำหรับบริษัทที่เขามีความรับผิดชอบ แล้วก็มีความรู้ในด้านของ Real Estate อย่างแท้จริงเนี่ยเขาจะรู้พื้นที่ข้างเคียงบริเวณนั้นเลยว่า บ้านหลังนี้เนี่ยถ้าประเมิน ประเมินแบงก์ราคาเท่าไหร่ ถ้าประเมิน ทรัพย์สินของกรมที่ดินราคาเท่าไหร่ราคาเนี่ยค่อนข้าง <coughs> จะแตกต่างกันมากเลยนะคะ และที่สำคัญเวลาสองนะคะ ในเรื่องของการตั้งราคาเนี่ย sales agent ที่มีความสามารถเนี่ยจะทำการตั้งราคาได้ถูกใจแล้วก็โดนใจลูกค้าได้ดีมากกว่าค่ะ มากกว่าที่เจ้าของบ้านคิดว่าแค่อยากจะขายแล้วก็มีความตั้งใจในการบริการนะคะ คุณรู้ไหมว่าแค่เจ้าของบ้านตั้งใจในการบริการและเที่ยวไปเที่ยวมาค่าน้ำมันรถต่อครั้งเท่าไหร่คะ เดี๋ยวนี้อาจจะเป็นครั้งละพันแล้ว มาเปิด แปด ครั้งก็ แปดพัน แล้ว แปดพัน บาทแล้ว โดยที่คุณยังขายไม่ได้ แต่ถ้าเกิดคุณให้เอเจนต์ที่เขามีประสบการณ์และความสามารถนะคะ เขาจะทำการคัดกรองลูกค้าเบื้องต้นก่อนว่ารายได้ลูกค้าเพียงพอไหม ส่วนใหญ่แล้วคุณรู้ไหมคะว่าคนส่วนใหญ่ซื้อบ้านนะคะ อันนี้คือไม่ไม่ใช่ที่ดินนะ กรณีบ้านคนส่วนใหญ่มักซื้อจากความคุ้นเคยที่ตัวเองเคยอยู่บริเวณนั้น หรือตัวเองเคยทำงานบริเวณนั้นสะดวกย่านนั้นนั่นเองนะคะ ตรงนี้สายตาอันชันฉลาดของเซลล์นะที่เขามีประสบการณ์การขายบ้านเนี่ยจะให้ข้อมูลลูกค้าได้มากกว่าค่ะนะคะอ่ะต่อมานะคะ ข้อดีของการใช้ sales agent หรือว่าบริษัทโบรกเกอร์ขายบ้านมีอะไรบ้างค่ะ ฝากกดติดตามนะคะ เพจของครูแองจี้นะคะ ที่ทำด้านอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะคะ Landmark Bk Property นะคะ สวัสดีค่ะ